ร้าน Robux นั้นก็หมดร้านนี้ก็หมดดาบลูกก็ไม่มีใช้เพชรใน All Star ก็ไม่มีให้สุ่มทำยังไงดีครับ
งั้นผมขอแนะนำร้าน Maru Shop นะครับผมนะร้านเติม Robux เกรดสี่ระบบกลุ่มนะครับผมนะแล้วก็มีบริการกด game pass ใน Blox Fruits แล้วก็กดรับกดผลถาวรอีกด้วยนะครับผมนะแล้วก็ยังมีรับกดเกม All Star Tower Defense แปดด้วยนะครับผมนะอ่าถ้าเกิดสนใจใช้แล้วก็ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับร้าน Maru Shop นะครับผมคุณกำลังมองหาร้านรับฟาร์ม Roblox นะครับผมมีร้านแนะนำนะครับผมก็คือร้าน Edit เหมย Shop นั่นเองครับผมนะร้านรับฟาร์ม Roblox หลากหลาย map ว่าจะเป็น map Blox Fruits แมซิตี้โบคุโนะจิงพีและรับกด game pass map Blox Fruits และยังมีกดเพจ map All Star อีกด้วยนะครับเพียงแค่เข้าไปที่ Facebook แล้ว search คำว่า Edit เหมยคุณจะเจอและโลโก้สีเหลืองอยู่ที่หน้าแรกของ feed นะครับนะจากนั้นกดที่ปุ่มส่งข้อความเพื่อเริ่มต้นการใช้บริการได้เลยนะครับและทางเพจยังมีรหัสสุดโหดของ map Blox Fruits มาวางจำหน่ายอีกด้วยนะในตอนเย็นของทุกๆวันเนี่ยก็จะมีผลปีศาจ map One Piece Legendary มาวางขายหน้าเพจอีกด้วยนะครับนะอ่ะก็ผมบอกเลยว่าร้านนี้แม่งโคตรคุ้มโคตรคุ้มเลยเว้ยท่านผู้ชมอ่ะใครอยากสนใจอยากฟาร์ม map ไหนเนี่ยร้านนี้มีครบเครื่องเลยครับผมนะสนใจแล้วก็ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับท่านผู้ชมครับผมถ้าคุณกำลังหาร้านฟาร์มอยู่ก็งั้นผมแนะนำร้าน Hard King Shop นะครับผมนะเป็นร้านที่มีบริการรับทำผลตื่น Blox Fruits นะครับแล้วก็บริการ เอ เอฟ เค เพชร All Star ด้วยครับผมนะในห้องการเวลาอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็มีบริการขาย blox fruits แล้วก็ All Star Tower Defense ด้วยนะครับนะอ่ะใครสนใจใช้บริการก็เดี๋ยวผมจะลิงก์ไว้อยู่ใต้คลิปนะครับผม
ออนไอ้นุ๊ก
นายอยากแข็งแกร่งขึ้นหรือเปล่าเรามีร้านแนะนำนะร้าน Black Market นะครับผมแล้วก็ร้านรับฟาร์ม map Blox Fruits แล้วก็โบคุโนะ Roblox นะครับนะแล้วก็มีบริการขายรหัสด้วยนะครับแล้วก็ยังมีบริการรับกดผลปีศาจถาวรและ game pass ใน Blox Fruits ด้วยนะครับผมนะแล้วก็ร้าน Q Shop X นะครับผมนะร้านรับกดผลปีศาจถาวรรับกด game pass map All Star Tower Defense เป็นเพชรนะครับนะแล้วก็รับกด game pass map Blox Fruits ด้วยนะครับนะแล้วก็ยังมีรับฟาร์มด้วยนะครับผมนะก็ใครสนใจใช้บริการก็ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผมถ้าคุณกำลังหาร้านรับฟาร์ม Blox Fruits อยู่นะครับผมนะผมขอแนะนำร้าน เอฟ เอส Studio ด้วยนะครับผมนะก็เดี๋ยวจะขึ้นการบริการของร้านไว้ได้ครับผมนะใครสนใจก็ลิงก์ใต้คลิปนะครับผมนะไปดูครับผม โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะอ่ะก็วันนี้นะครับนะคุณผม Shiro Kung นะครับผมนะอ่ะก็วันนี้เรามาอยู่กับพี่เจมส์ด้วยนะครับผมนะสวัสดีพี่เจมส์ด้วยนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
อ่ะโอเคก็ใครที่เข้าใหม่นะครับนะชอบใจไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อแรงใจผมด้วยนะครับนะผมก็จะพัฒนาอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมนะขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามให้ผมด้วยนะครับนะอ่ะก็เอ่อผมต้องบอกก่อนเลยว่าเอ่อวันนี้เนี่ยผมก็จะมาเอ่อบอกวิธีการ พี วี พี พื้นฐานคร่าวๆผมนะอ่ะว่ามีสูตรยังไงบ้างที่ทำให้เรา พี วี พี แบบดูดีขึ้นเออเก่งขึ้นก็ได้นะครับผมนะอ่ะก็คือผมต้องบอกก่อนเลยว่าผมก็ไม่ได้เก่งเออมากมายอะไรขนาดนั้นผมนะผมก็มีมีแพ้มีชนะบ้างผมนะผมไม่ได้เป็นถึงขั้นโนหนึ่งอะไรขนาดนั้นนะครับผมนะผมก็เอออยากจะถ่อมตัวเองไว้ก่อนดีกว่านะครับนะผมก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นหรอกนะครับท่านผู้ชมครับนะผมก็มีแพ้บ้างหนึ่งหนึ่งแพ้บ้างก็มีนะครับนะไม่ใช่ผมไม่แพ้เลยนะครับนะอ่ะก็วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาเอ่อบอกวิธีการ พี วี พี ยังไงให้ดูดีแล้วก็เก่งขึ้นนะครับนะอ่ะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอ่อมาช่วยแนะแนะนำนะครับนะแล้วก็อธิบายกับพี่เจมส์ด้วยนะครับนะอ่ะอย่างแรกเนี่ยนะครับผมนะก็คือการเปิดปิดเคนนะครับผมนะหรือการเปิดปิดให้สังเกตแบบนี้นะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวให้พี่เจมส์เอ่อบอกมาเพราะพี่เจมส์แกเนี่ยค่อนข้างที่จะเปิดปิดให้สังเกตเก่งอยู่เหมือนกันนะครับนะอ่ะต้องทำยังไงบ้างพี่
อ่า สมมุติอ่า เราเจอหนวดดำนะครับอ่า เราก็พยายามเปิดปิดเคนบ่อยๆครับ เปิดปิดไปเรื่อยๆเลยครับ แล้วก็สมมติถ้าเกิดเขาใช้ skill ว่าวนะครับ อ่าสมมติไอ้ที่ไอ้ที่มันโดนสมมติว่าวนะครับ
อ่าสมมติว่าวใช่ไหม
แล้วก็ ใช่ครับว่าวอ่ะแล้วก็ อ่า ยังไงสมมติเราดูอย่างเงี้ยแต่พอเขาปล่อยแล้วก็เปิดเคนเลยทันทีครับ
โอเคเปิดเคนนะสมมติพี่เปิดเคนอยู่นะ
ใช่ครับเปิดเคนละ อ่าเห็นไหมครับมันก็จะหลบได้ครับ
อ่าเห็นไหมมันก็จะ หลบได้นะครับท่านผู้ชม นะอ่ะก็หรืออีกเอ่อวิธีหนึ่งเนี่ยอย่างเช่นแบบเขาจะเอ่อ skill ใส่ใส่เราใช่ไหมอ่าสมมติเอออันนี้พี่เจมเปิดปิดเคนอยู่นะผมนะอันนี้อันนี้คือพี่เจมเขาปิดเคนอยู่นะปิดทางที่เขตอยู่นะอ่าโทรเข้าไปล็อกพี่เจมอย่างนี้ครับผมนะแล้วผมก็จะทำการล็อกต่อครับผม
ใช่ครับพี่เจมส์
อ่ะ เห็นไหมฮะพี่เจมก็จะหลบได้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับนะแต่ว่าเราต้องเร็วจริงนะครับผมนะท่านผู้ชมไอเทคนิคการเปิดปิดฮาคิสังเกตเนี่ยผมบอกเลยว่าต้องเร็วนะครับนะเออ มือนิ้วชี้เราเนี่ยเราต้องกดที่ตัวปุ่มตัว E ครับผมนะต้องเร็วมากท่านผู้ชมนะครับนะถ้าเกิดช้าเนี่ยอาจจะโดนต่อคอมโบได้นะครับผมนะซึ่ง วิธีการเอ่อ เปิดปิดเคนนะครับผมนะอ่ะก็คือ ไอ skill ที่ มันสามารถเจาะให้สังเกตได้เนี่ยก็จะเป็นไอจำพวกดูดนะครับนะแล้วก็ ไอเป็นวงอะไรพวกนี้นะครับผมนะไอไอพวกนี้คือน่ากลัวผมนะแล้วอย่างเช่นเออคาบูชะ skill Z skill X เนี่ยไถอะไรเงี้ยนะผมนะอันนี้คือ ทางที่สังเกตเนี่ยหายเลยครับผมนะเออโดนเจาะไปอย่างง่ายดายเลยครับผมนะถ้าเกิดเรา เออมีเทคนิคในการเปิดปิดให้สังเกตเนี่ยเราก็จะสามารถเอ่อหลีกเลี่ยงเจ้าปัญหานี้ได้ครับผมนะแต่ว่าเราต้องเร็วจริงๆด้วยแล้วก็ห้ามเผลอเลยนะครับท่านผู้ชมนะซึ่งมันก็ต้องอาจอาจจะมีแบบโดนตัดเคนนั่นแหละท่านผู้ชมนะครับผมนะอาแต่ว่า เราถ้าเกิดเราเราไปฝึกเนี่ยเราอาจจะโดนตัดได้น้อยกว่าเดิมนะครับท่านผู้ชมนะอ่าแต่ยังไงก็ทุกคนก็ต้องโดนตัดอยู่ดีแหละนะครับนะไม่มีใครไม่โดนตัดเคนหรอกเนาะก็มีตามนี้ผมนะท่านผู้ชมนะครับผมนะอ่า ส่วนเอ่อเทคนิคต่อไปเนี่ยก็คือการจัดจัดช่องนะครับผมนะอ่าช่องไอหนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยนะครับผมนะให้มันเอ่อถนัดนะครับผมนะแล้วก็ต้องกดปุ่มเนี่ยให้มันชินด้วยเวลาในการ เอ่อเราจะต่อ combo เนี่ยนะครับผมนะอ่าอย่างเช่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะ combo นะครับผมนะ ใส่พี่เจมส์ปุ๊บเนี่ยแล้วเราก็เนี่ยเราต้องเร็วอย่างนี้ครับผมนะท่านผู้ชมนะอ่าก็ตามนี้เลยครับผมนะแล้วเราก็สามารถกดเอ่อปุ่มเป็นภาษาครับผมนะอ่าถ้าเกิดในคอมเนี่ยจะเป็นเอ่อ ปุ่มเป็นภาษานะครับนะแล้วเราสามารถเอ่อถ้าเกิดเราถนัดเราจะใช้เอ่อสมมุติเนี่ยเราถนัด เอ่อดาบเนี่ยเลขสามเนี่ยแล้วก็เอาดาบไว้เลขสามก็ได้นะครับท่านผู้ชมนะแล้วส่วนปืนเนี่ยเราไว้เลขสี่ก็ได้คืออันนี้อยู่ที่ความถนัดของทุกคนด้วยนะครับนะอ่ะก็ถ้าเกิดเป็นใน มือถือเนี่ยนะครับผมนะก็ มันจะอยู่บนหัวนี้ผมนะบนถ้าเกิดเป็นมือถือนะมันจะอยู่นี่เป็นจุดๆนี้นะครับนะแล้วก็จะสามารถจัดนี้ได้ผมนะถ้าเกิดเราอยากเออเก็บไอ้พวกเครื่องประดับที่เราใส่ไปแล้วเนี่ยไว้ตรงนี้เราก็ใส่ได้ผมนะเออ skill เผาเนี่ยก็เอาไว้ตรงนี้ได้ผมนะ ก็คือการเก็บไอ้พวกนี้เนี่ยไม่ให้มันรกช่องนั่นเองครับผมนะท่านผู้ชมนะอย่างเช่นที่เสกเจ้าเลยแล้วก็เก็บไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับท่านผู้ชมนะอ่ะก็มีตามนี้ครับผมนะอ่ะส่วนต่อไปเนี่ยก็คือการ เอ่อเข้าออก skill ครับผมนะอ่าสิ่งที่ผมจะแนะนำต่อไปนะครับก็จะเป็นการเอ่อใช้ skill ผมนะอ่าก็คือ เวลาเราใช้ skill เนี่ยนะครับผมนะพยายามอย่าใช้ skill มั่วนะครับนะอย่างเช่นแบบเขาอยู่ตรงตรงนู้นใช่ไหมเออแล้วเราไปทำอย่างนี้เนี่ยแล้วก็โดนนะครับท่านผู้ชมนะครับผมนะหรือไม่ก็อีกวิธีหนึ่งเนี่ยนะผมนะอย่างเช่นแบบเขาอยู่อยู่เรื่องไกลเลยครับผมนะหรือว่าแบบถ้าเรารู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้คือ เนี่ยเราจะ skill Conqueror กันเนี่ยมันก็ไม่ใช่นะครับผมนะอ่าก็คือพยายามอย่า skill มั่วผมนะ คือแบบบางคนแบบอีกอีกเออเออคนที่เราสู้อยู่เนี่ยอยู่ฝั่งนู้นนะผมแต่ว่าเราแบบวิ่งเข้าไปทำอย่างนี้ครับผมนะมันก็ไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมนะคือ การใช้ skill ต่างๆเนี่ยเราต้องดูเอ่อ skill ของที่เราจะใช้ด้วยว่า skill นั้นเนี่ยมันถึงตัวเขาไหมนะครับนะว่าการที่เราจะเข้าไปหาเขาเนี่ยมันมันสามารถใช้ skill ถึงเขาหรือเปล่านะครับนะ ถ้าเออเราไป skill มั่วเนี่ยนะครับผมนะเราอาจจะเป็นเป้านิ่งแล้วโดนเข้าสวนง่ายเลยนะครับท่านผู้ชมครับนะก็อย่าง skill โยรุเนี่ยนะครับผมนะอ่าก็เราก็รอเขาแบบซักเข้ามาแบบใกล้ๆครับผมนะเออเข้ามาใกล้ๆแล้วเราก็ skill ไปอย่างนี้ครับผมนะอ่าก็มีตามนี้ครับผมนะอ่าก็ หรืออีกวิธีหนึ่งเนี่ยถ้าเราเล่นโยรุเนี่ยเราก็ใช้เอ่อผลช่วยครับผมนะผลช่วยในการล็อกเนี่ยเช่นหนวดดำใช่ไหมแล้วก็โซเข้าไปปึ๊บเนี่ยแล้วเราก็ ทำการจับเขานะครับ combo อะไรต่างๆเลยครับผมนะก็เป็นประมาณนี้ครับผมนะท่านผู้ชมครับนะอ่ะ ส่วนเอ่อไอ ที่ผมจะแนะนำต่อไปเนี่ยนะครับนะก็จะเป็นการ ใช้เอ่อ shift lock กับไม่ shift lock ครับผมนะคือ อันนี้เนี่ยผมต้องบอกก่อนเลยว่ามันอยู่ที่ความถนัดของแต่ละคนด้วยว่าเราจะใช้ shift lock หรือไม่ใช้ shift lock นะครับนะ คือมันอยู่ที่ความถนัดจริงครับนะแต่ผมถนัดแบบสลับกันอ่ะเออคือผมเล่นได้ทั้งสองเลยทั้ง shift lock และ shift lock เนี่ยคือผมเล่นคือผมเล่นสลับกันนะเออจริงๆแล้วผมนะบางทีผมก็ใช้ shift lock บางทีผมก็ไม่ใช้ผมนะคือผม เออเล่นแบบสลับกันจริงๆเวลาผมเอาไป พี วี พี ครับผมนะขึ้นอยู่กับจังหวะครับนะ อ่ะอย่างเช่น shift lock เนี่ยผมใช้ในสถานการณ์ที่ เอ่ออีกฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาบีบเออบีบเรามาผมนะบีบบีบมาหาเราเรื่อยๆผมนะผมก็จะเออจะใช้แบบแบบอย่างเช่นแบบอีกฝ่ายเนี่ยเข้ามาประชิดตัวผมนะผมเออผมก็จะใช้ shift lock ครับผมนะในการดูแล้วว่าเขาจะไปตรงไหนครับผมนะอ่ะแต่ถ้าเกิดเขาอยู่ห่างๆเนี่ยผมก็จะแบบไอ้นี่ไงผมก็จะเอา shift lock ออกนะครับนะแล้วก็จะหาจังหวะแล้วว่าเราจะเข้าไปล็อกเขายังไงดีครับผมนะอ่าถ้าเกิดผมคิดว่า ผมไอ้นี่ได้เนี่ยผมก็จะโซเข้าไปเอาละโซไปแล้วก็ดูดอย่างนี้เลยครับผมนะเออแล้วก็ล็อกต่อครับผมนะ ในกรณีที่เราจะ combo ต่อเนี่ยครับผมนะก็ คือ เราต้องดูด้วยผมนะอ่าวิธีการ combo ต่อเนี่ยเราจะใช้ shift lock หรือไม่ใช้ shift lock เหมือนเดิมก็ได้ครับผมนะแต่ว่า ถ้าเป็นพวกโยรุเนี่ยหรือว่าเป็นผลในการบิงเข้าไปต่อ combo เนี่ยผม เออแนะนำให้เป็นอย่าใช้ shift lock ดีกว่าครับเพราะว่าถ้าเกิดเราใช้ shift lock เนี่ยมันก็จะ combo ไม่ถึงนะครับนะอ่าแต่ถ้าเกิดเป็นชูซุยเนี่ยมันถึงอยู่แล้วนะครับนะต่อให้จะไม่ shift lock หรือไม่เออใช้ shift lock เนี่ยมันก็ combo ถึง นะครับนะแต่ถ้าเกิดเป็นโยรุเนี่ยผมแนะนำให้เป็น เออเมาส์ดีกว่านะครับนะเวลาในการต่อ combo เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับนะ อ่าก็มีตามนี้ผมนะอ่าซึ่งมันขึ้นอยู่ที่คนถนัดด้วยนะครับนะว่าจะใช้ shift lock หรือไม่ใช้ shift lock นะครับนะคือเราเอ่อลองเปลี่ยนดูได้เผื่อแบบใครที่ใช้ shift lock แล้วดึงดึงไม่แม่นนะครับผมนะก็สามารถเปลี่ยนเป็นเมาส์ก็ได้นะครับนะเออมันก็ได้เหมือนกันนะครับผมอ่าก็มี ตามนี้นะครับท่านผู้ชมครับนะอ่าก็มี ตามนี้ผมนะเทคนิคคร่าวๆนะครับในการ PVP ครับผมนะอ่าก็ตามนี้ผมนะท่านผู้ชมนะครับนะอ่ะก็เป็นไงบ้างครับนะชอบใจไงก็ขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับที่เอ่อชอบใจคลิปนี้นะครับนะก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นแรงใจให้ผมต่อไปด้วยนะครับนะอ่าขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผมโอเคก็ เดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะมาอธิบายเอ่ออย่างไอ้นี่ให้เลยแล้วกันเนาะว่า ในการใช้ไอ้ต่างๆเนี่ยผมจะสอนแบบละเอียดอีกทีนึงนะครับนะผมก็เองก็อย่างที่บอกนะครับผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับท่านผู้ชมครับนะอ่าก็ผมมี เอาความรู้เท่าที่ผมมีเนี่ยมาแบ่งปันทุกคนนะครับผมนะอ่าก็เป็นในแบบของผมเนาะก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับนะ แล้ววันนี้นะครับนะผมกับพี่เจมส์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะอ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าก็บ๊ายบายครับผม